สวัสดีครับ มาพบกับช่องพี่หนุ่มเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิงอีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยในเรื่องเด็กน้อยผู้เห็นนาคา สิ่งลี้ลับในบนโลกนี้ไม่มีใครการันตีได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ ดังนั้นควรพิจารณาในการรับชมนะครับผม กลางหมู่บ้านเล็กๆ ริมลำธารในหุบเขา เด็กชายกำพร้าชื่อขิม อาศัยอยู่กับยายแก่ๆ เขาเป็นเด็กเงียบขรึม มักชอบไปเล่นในที่ลำธารคนเดียวเสมอ ที่ลำธารหลังหมู่บ้าน วันหนึ่งขิมกลับมาพูดกับยายว่า วันนี้หนูเห็นงูใหญ่ มีหงอน มีเกล็ดสีทองกับฟ้า มันพูดได้ด้วยนะยาย เรื่องที่ขิมเล่าเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อ บางคนหัวเราะ บางคนด่าว่าแต่งเรื่องไปเรื่อย แม้แต่เพื่อนๆ ยังล้อเลียนว่าเขาเพี้ยน ยายของขิมก็เริ่มกลัว ไม่ใช่เพราะหลานโกหก แต่เพราะเธอเคยได้ยินตำนานนาคาลำธารจากบรรพบุรุษเมื่อ 100 ปีที่แล้ว คืนหนึ่ง ขิมสะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตกหนักมาก เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้าต้องเตือนพวกเขา น้ำจะมา ขิมรีบตะโกนไปทั่วหมู่บ้านตอนตี 2 แต่ไม่มีใครฟัง เขากลายเป็นเด็กบ้าในสายตาผู้ใหญ่ พอรุ่งอรุณ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกต่อเนื่อง น้ำจากลำธารเริ่มเอ่อล้น ทันใดนั้น เสียงกึกก้อง พร้อมสายน้ำที่ไหลหลากเหมือนสึนามิ ซัดเข้าหมู่บ้าน บ้านพัง ต้นไม้ล้ม คนวิ่งหนีจ้าละหวั่น แต่ไม่มีใครหนีพ้น ยกเว้นขิมที่วิ่งตรงไปยังถ้ำหินลับริมลำธารที่นาคาเขาพาเขาไปก่อนหน้านี้ หลังพายุสงบ เหลือเพียงซากหมู่บ้านและร่างไร้ลมหายใจของหลายชีวิต ขิมรอดชีวิตเพียงคนเดียว คนในหมู่บ้านที่เหลือรอดจากพื้นที่อื่น